ครับขณะนี้เตาได้จุดติดเรียบร้อยนะครับ ผมก็เริ่มเก็บน้ำส้มควันไม้มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับหลังจากควันบ้าแล้วก็อุณหภูมิควันอยู่ที่80นะครับ80 กว่า ดูกราฟนะครับ กราฟใกล้ปากปล่องก็จะอยู่ที่ประมาณ385ขึ้นไป400นิดๆนะครับผมเอาฟืนหน้าเตาออก แล้วก็ ปิดช่องฟืนนะครับ ข้อดีของเตาแบบ ถังครึ่งขั้นบันไดนี่ก็คือว่าไอ้ข้างล่างเนี่ยช่องฟืนมันอยู่ข้างล่างครับเพราะฉะนั้น แค่ปิดฝาปุ๊บก็เอาพลั่วตักดินถมเลยนะครับ ก็เหลือไว้เฉพาะช่องหลีข้างบนนะครับมันก็จะ ป้องกันไอ้ ความร้อนสูญเสียไปจากช่องนี้ด้วยนะครับตอนนี้ ผมยังไม่ได้หลีนะครับเปิดให้มันติดเต็มที่ก่อน อาจารย์กิติท่านแนะนำว่าเปิดไปสัก1 ชั่วโมงนะครับแล้วค่อยเริ่มกระบวนการ หลีเป็นระยะระยะอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยๆทำไป เพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิให้ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวที่ใหม่สำหรับวันนี้ก็คือ ที่เก็บน้ำส้มควันไม้ครับดูหยดน้ำส้มควันไม้ผมนะครับ เห็นไหมครับไม่โฟกัสนี่เห็นไหมครับ ทุกครั้งผมใช้ไม้ไผ่เนี่ยมันป๊อก ป๊อก ป๊อกนะครับ แต่วันนี้ผมต่อไม้ไผ่เข้ากับท่อสแตนเลสนะครับท่อรางน้ำเก่าไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า น่าจะยาวเป็นประมาณ6 เมตรได้นะครับต่อจากท่อไม้ไผ่ไป มองไม่เห็นนะผมขยับกล้อง เห็นไหมครับอันนี้ท่อไม้ไผ่นะครับ แล้วต่อสแตนเลสต่อขึ้นไป นะครับ เอาท่อ <laughs> ผมก็ทำตามมีตามเกิดครับ เอาท่อสแตนเลสสวมเข้าปากปล่องไม้ไผ่เนี่ยครับ แล้วก็ไปเลย เดี๋ยวพาเดินไปดูครับ ผมกะน่าจะประมาณ7 เมตร7 เมตรได้นะครับหรือ8 เมตร นะครับไอตัวนี้ควันก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ก็ถือว่าเหลือเยอะ แต่ว่าวันนี้ต้องได้น้ำส้มควันไม้แบบเยอะแยะแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพออุณหภูมิ85ผมก็จะแยกน้ำส้มควันไม้ไว้ต่างหากนะครับ แยกน้ำส้มควันไม้ไว้ต่างหากเดี๋ยวคืนนี้ยังอยู่ยาวไกลครับเราดูกัน ผมจะพยายามควบคุมอุณหภูมิไม่ให้ ไอ้2 จุดเนี่ยครับเกิน450นะครับจะไม่ให้เกินเลยนะครับจะหลีให้มัน ค่อยๆคงรักษาสภาพตรงนี้ไว้นะครับ หลังจากเก็บน้ำส้มควันไม้แล้วเนี่ยถึงจะ มาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ